ใน10 นาทีนี้ ที่ยอมหมดใจ ที่ยอมให้คุณใช้งานกวาดบ้านล้างจานขอเพียงแค่คุณสนใจถ้าคุณ
สวัสดีครับ ชาว Hi Like ทุกคนครับ พวกเรา Alarm9 จาก Garden Music ครับ
วันนี้ก็มาถ่าย MV ซิงเกิลใหม่นะครับ มีชื่อว่าถ้าคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้ครับ เนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเหมือนว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราแบบว่ารู้สึกหมายตาอยู่ แต่ว่า
ใช่
รู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลที่ไม่ดีเอาซะเลย
ใช่ จะได้รับการปฏิบัติจากแฟนคนปัจจุบันหรือแฟนที่เพิ่งทิ้งเธอไปเนี่ย
ใช่ได้ไม่ดีเลย
อย่างแบบ แย่มากนะครับ เราก็เลยเหมือนกับเสนอตัวเองใช่ครับ
เสนอตัว
โดยการแจกเบอร์ไป
ใช่แต่ซึ่งเราเนี่ยบอกเลยว่าเราจะดูแลเธอดีมาก
แล้วถ้า ใช่
แต่ถ้าเธอโทรมาหาเราใน 10 นาทีนี้
จะยอมหมดเลยทั้งใจประมาณนั้นครับ
จะดูแลดีมาก
เราไปดูว่าเขากำลังถ่ายอะไรอยู่กันนะฮะ ตอนนี้เขากำลังถ่ายซีนที่ เรียกแท็กซี่และแท็กซี่กำลังจะบอกว่าไม่ไปนะฮะ โดยที่พอไม่ไปปุ๊บเราไม่ปล่อยให้แท็กซี่ไปด้วยมีโจ้นู่น
นาทีนี้ ที่ยอมหมดใจ ที่ยอมให้คุณใช้งานกวาดบ้านล้างจานขอเพียงแค่คุณสนใจถ้าคุณโทรมาใน10 นาทีนี้
ที่เพิ่งถ่ายจบไปก็จะเป็นซีน นางเอกเรียกแท็กซี่ครับเรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ก็เหมือนแท็กซี่ทั่วไปในบ้านเรานะครับก็คือแก๊สหมด
นี่โจว่าพี่แท็กซี่เขาทำไมอ่ะพี่ไม่โอเคนะ
เป็นแท็กซี่ส่วนน้อยในบ้านเราแล้วนะครับที่แก๊สหมด
ส่วนใหญ่นั่นแหละ ครับ
พอแก๊สหมดปุ๊บเราก็เลยยื่นมือมาช่วยเหลือด้วยการเอาแก๊สหุงต้มมาเติม
ไปส่งรถมั่งแก๊สหมดมั่ง มาเติมใช่
ให้แท็กซี่ครับแล้วก็บอกว่าแท็กซี่อย่ารับนางนี้ไปด้วยนั่นเอง
ใช่ครับ
ยอม จะขอรับรองด้วยใจเพียงแค่คุณมารักกัน มาพร้อมด้วยความเข้าใจยอมแค่คุณยอมทุกวัน ไม่พอใช่ไหม ยังไม่สะใจ
ครับ
ก็ฝากติดตาม MV ของพวกเราด้วยครับเพลงใหม่ถ้าคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้ครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนเพราะนี่เราก็ถ่ายยังไม่ทันหมดวันแรกก็สนุกมากแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม MV ถ้าคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้ที่แรกในโลกที่รายการ Hi Like ช่อง You Channel ครับผม
ที่แรกในจักรวาลด้วย
ขอเพียงแค่ได้รักคุณ